ทักทายสบายดีพี่น้อง แตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังปีใหม่มาแตกแล้วพี่น้อง บ่แม่นโบนัสแตกเด้อพี่น้องเด้อ เตาแตกพี่น้องเตาแตกอีกแล้วนี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ซวยซ้ำซวยซาก เตาในนั้นแตก แต่ว่าแตกตัวนี้มีสาเหตุอยู่พี่น้องเป็นหยังมันจึงแตก เดี๋ยวสิบอกพี่น้องว่าเป็นหยังมันคือแตกพี่น้องบ่เฮ็ดความคัก เบิ่ง ใส่เฟืองใส่ฟางอย่างดีพี่น้องนี่ เตาใหม่เฮาแตกแล้ว แตกกันยังดีพี่น้องได้ทาน เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องว่ามีเป็นหยังมันจึงแตกพี่น้อง ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวตองมันก็บ่แตกดอกพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาจะมาเบิ่งก่อนเบิ่งถ่าน แต่ยังดีอยู่เฮาได้ถ่านพี่น้อง ถือว่ามอดเอาอยู่ เพราะว่ามันมาแต่ ตัดลำมันก็ยังดีมีคนเห็นพี่น้อง ถือจังหวะถือช่วงคนกายพี่น้องว่าเตาบ่เวินอยู่แคมทาง เขาเจ้าเห็นแล้วก็โทรไปบอก ก็เลยได้มามอด นี่สายโปมเฮา ได้ใส่สายโปมสายน้ำ มามอดเอาท่านพี่น้องเอาอยู่ เบิ่งนี่อยู่ข้างล่างมีแต่น้ำเลย เบิ่งพี่น้อง น้ำเต็มเลยนี่ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ยเสียเหือเสียแห้งปั่นมาซื่อๆว่าเต้าเฮาไว้อยู่ข้างนอกนี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง เป็นหยังมันจึงแตกได้สิบอกพี่น้อง มันอยู่ข้างนอกพี่น้องนี่อยู่หนทาง แต่จริงมันหัวบ่เวินมีอยู่ข้างในหัว แต่ว่าเต้าเฮาเห็นอยู่นอก ก็บ่คาดคิดพี่น้อง ว่าง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องที่บ่คาดคิด ว่ามันสิมีแนวมาซนพี่น้อง ควายซน ยังจะแต่ควายซนพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> มันว่าเป็นหัวโพนนี่จะได้ก็บ่ฮู้เบิ่งถ่านเฮาครับผมย้ายสะเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายแฮงปั่น มันก็บ่คิดว่ามันสิมี ควายเข้ามาแต่ว่ามันก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นหนทางพี่น้องนี่เป็นทางออกนา แต่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ่งความหนาบ่เบิ่งกอนี่ เบิ่งนี่พี่น้องความหนา ควายมาชนพรึบเลย เพราะว่าอยู่ใน หัวบ่เวินสิมีฟางมีเฟืองพี่น้องบ่เวินเก็บไว้มันสิมาเลาะมาทางนี้มาทางดอนนี่ มันอาจสิอยากเข้ามากินเฟืองกินฟางอาจสิมาเห็น สิว่าเป็นโพนเป็นหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ลองของว่ะ <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง แตกเป็นทีเรียบร้อย เบิ่งนี่ ไม้เฮาก็กำลังตัดเกียมมาไว้ว่าสิเอาลงเตาที่สองพี่น้อง รอบสอง น่าเสียดายพี่น้องเอ้ย แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตางามเฮา เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ตาเห็นก็พอจะฆ่าควายพู้นแหละ นี่ แต่ก็ยังดี มีพี่น้องเฮาใจดี เห็นเพิ่นโทรมาบอกพี่น้อง เพิ่นก็ไปตัดลำมัน ก็ถือว่าถืกจังว่าบ่มีคนอยู่หั้นนะพี่น้อง นี่ แต่ยังดีถ่านเฮาทุกคน ถือว่ายังดียังได้ถ่านพี่น้อง เพราะว่าเตาตัวนี้จูดได้จนสิปิดอะไรสิสุดอะไรพี่น้อง เบิ่งนี่ ปุ้ย เบิ่งถ่านเฮาก็ได้ แต่ก็ยังดีเฮามอดทันได้ถ่านอยู่ ถ้าบ่มีพี่น้องเพิ่นเห็นนี่ โอ้ย ถือว่าถิ่มไม้ถิ่มถ่านซื่อๆเลยล่ะพี่น้อง อาจสิมีเป็นเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นอาจสิแตกโดยความร้อน ความเป็นเตาเก่าพี่น้อง เฮาบ่ได้หดบ่ได้นี่มันก็แตก แต่นี่คือเตาใหม่ก็แตกพี่น้อง ถ้าอยู่ซื่อๆมันก็บ่แตกดอกพี่น้อง ถ้าบ่มีแนวเฮ็ด พี่น้องเขาเจ้าว่าเห็นควายชน มีควายผ่านมานี่ก็เขาบ่เห็นว่ามันชนมันเห็นมันแตกพี่น้อง แต่ว่ามีควายมา อยู่มากินแถวนี้อาจสิเป็นควายมาชนมาเหยียบ มันก็เลยแตกทะลุเลยพี่น้องนี่ ว่าเตาเฮาถ้ามันแตกมันก็ต้องบุบเลยแหละพี่น้อง มันเป็นเตาใหญ่ น่าเสียดายพี่น้องเอ้ย เสียแฮงเลย แต่ก็ยังดีได้ถ่านนี่ เบิ่งถ่านพี่น้อง พุ่น โอ้ย พุ่น ถ่านเฮาถือว่าหลาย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 อยู่ถ่านก็เพราะมันไหม้ไปหลายมื้อเลย หกมื้อห้าหกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ห้าหกวันแล้วล่ะ พุ่นถ่านเฮาก็คือตัวนี้ เฮาเอาน้ำมอดก็เลยเอามาตากตัวนี้มาตากถ่านนี่น้อง ยาวไปเลยนะ ปกติถ้ามันไหม้สุดนี่สิอยู่ในประมาณห้าสิบสอบพี่น้องเต้าหน่อยนี่ แต่ตอนนี้อาจสิเหลืออยู่ประมาณสามสิบสอบได้ แต่ก็ยังว่าโชคดีอยู่พี่น้อง มีคนผ่านมาเห็น เขาโทรบอกโทรแจ้ง เออก็รีบกลับมาเลยพี่น้องเอ้ยตัดลำมันเกือบบ่แล้ว นี่คือเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยพี่น้องพุ่นเต้าหน่วยนั้นกะ ตัวนี้ก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเป็นเพราะมันเป็นเต้าเก่า เฮาบ่ได้ใช้งานด้น เฮามาจูด แล้วเพิ่นก็บ่ได้คอยหดมันไปได้มันเลยมันร้อนแรงมันเลยแตกพี่น้องนะ แต่หน่วยนี้บ่น่าเชื่อบ่คาดคิดว่ามันสิแตกพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่พี่น้องเขาเจ้าก็เว้ากันว่าน่าสิมีเป็นควายชนนั่นแหละพี่น้อง เพราะฮอยควายมันเหยียบเลาะอยู่แถวนี้ โอ้ยก็คิดว่าน่าสิอยู่ซื่อๆมันก็น่าสิบ่แตกดอกน้อง มันต้องมีแนวเฮ็ด มันจึงแตก น่าเสียดายพี่น้องเอ้ยเตาเฮาปั่นมา อย่างคักอย่างดีอย่างงามพี่น้อง สุดท้ายมาแตกมาถล่มเป็นแบบนี้ เมื่อยกับทีพี่น้องเข่าอ่อนเลย แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่สิมาเริ่มใหม่อีกพี่น้องเฮ็ดใหม่ เฮาบ่ท้อบ่ถอยมันเพราะว่านี่คือ ชีวิตคนบ้านนอกคนชนบทเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีหัวจักโรงงานเฮ็ดไปซี่ๆละ เบิ่งเต้าหน่อยนี่แตกไปก่อน ก็เข้าใจอยู่ตัวนั้นเป็นเต้าเก่าพี่น้อง บ่เบิ่นก็คิดไว้อยู่ ว่ามาตรฐานมันหยังก็สิบ่สูง ความเสี่ยงที่แตกก็มีพี่น้องแต่หน่วยนี้บ่เบิ่นบ่คาดคิดเลยนี่ เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งทานเฮา ทานบ่นั่นตอนนั้นสิอยู่อยู่ประมาณต้นปลายพี่น้อง ประมาณห้าสิบสอบเบิ่นคิดว่าจะได้อยู่ประมาณห้าสิบสอบ ห้าสิบปลายพุ่นแหละแต่ตั้งเป้าไว้ว่าห้าสิบสอบพี่น้อง แต่ตอนนี้ไม้เฮาก็ยังไหม้บ่เบิดเพราะว่า เพราะว่ามันเต้ามันกำลังจูดไปห้าหกวันพี่น้อง ก็เลยยังบ่เบิด แต่ก็ยังดีอยู่เพราะว่า บ่เฮ็ดไก่แคมน้องแคมสระพี่น้อง สระเบิ่นทุกคน ก็เลยได้ใส่โป้มใส่ได้ขึ้นมา ถ้าหากฉะนั้นก็เอาบ่อยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเป็นท่อน้ำบาดาลธรรมดา อะไรก็เอาบ่อยู่ เอาไปว่าคลิปนี้ก็ได้พี่น้องที่ได้ฟังเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งเสียอกเสียใจหลายพี่น้องเอ้ย เป็นสิ่งที่บ่คาดคิด บ่าวเวิ่นก็ไปตัดลำมัน คิดว่าสิบ่มีแนวเฮ็ดแนวต้องแล้วพี่น้องจูดมาตั้งห้าวันหกวัน บ่ฮู้ว่ามันสิ มีแนวต้อง แนวซนแนวเฮ็ดมันก็ ก็บ่ค่อยสนใจดอกพี่น้อง โอ้เอาไปเกตผู้เสียงเคาะมาเลยพู้น นอนยินบ่ เสียงเคาะงัวเคาะควาย เอาว่าคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวก็สิปาปั่นใหม่อีก แต่ก็เสียดายก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังได้พี่น้อง แต่ก็ยังดีอยู่เฮาได้ทาน เพื่อพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าลาพี่น้องไปก่อนเด้อไปหากลมันก่อน ตอนนี้เข่าอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี